สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ ครับผมวันนี้นะครับ มาอัดคลิปนะครับผมให้ชมกันนะครับ ก็คือเป็นบรรยากาศการจับแกะขายนะครับให้กับพ่อค้าโดยตรงนะครับ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้ขายกับพ่อค้าเองนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงแกะมานะครับ1 ปีกว่าแล้วนะครับผม ก็ขายแกะไป3 ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับ ครั้งแรกเลยก็ ฝากให้กับ ฟาร์มที่เราซื้อแม่พันธุ์มานะครับ ฝากพี่เขาไปขายให้นะครับ เป็นลูกติดที่ติดมากับแม่พันธุ์นะครับ ตัวผู้นะครับ ก็เลยขอฝากขายนะครับ แล้วก็มาครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี้ พอดีพี่เขามาชมฟาร์มนะครับ แล้วก็ขอแบ่งไปเลี้ยงนะครับ ก็เป็นแกะ ที่คลอดในฟาร์มนะครับผม ก็เคยทำคลิปให้ชมกันนะครับ ครั้งที่สองก็แบ่งให้พี่เขาไปเลี้ยงแล้วนะครับ เป็น ลูกแกะนะครับที่คลอดที่ฟาร์มเองนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3ก็เป็นลูกแกะที่คลอดใน
ปิดประตูไว้เขา
ฟาร์มเช่นกัน แต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับผม ซึ่ง ตรงนี้ก็จับขายวันนี้8ตัวนะครับ
เออน้ำตาลออกมา
ตัวผู้แล้วก็มีตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับผม ไม่มีลูกนะครับ ไม่ตั้งท้องสักทีก็เลยจับขายนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับผม จริงๆก็มีปัญหานะครับในเรื่องของการขายนะครับ เพราะว่าเรา มีจำนวนแกะน้อยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ มีปัญหาเรื่องการขายก็คือพ่อค้าก็จะบอกว่า ส่งออกยากนะครับผม เพราะว่าติดเป็นเรื่องของโควิดแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเราเลี้ยงอยู่เพียง คนเดียวนะครับ ในบริเวณใกล้เคียงไม่มีใครเลี้ยงเลยนะครับผม
ฝึก
ก็เลยมีปัญหาตรงนี้นะครับ
ไว้ก่อน
แต่ก็รู้สึกดีนะครับ
เอาไว้ล่าม
ตรงที่ว่ามีพ่อค้ามาจับให้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ จากใน
ตา
กลุ่มเฟซนะครับผม Facebook นะครับที่ช่วยประสานงาน นะครับ ช่วย แนะนำพ่อค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าให้นะครับ ก็มี หลายที่นะครับที่ติดต่อมานะครับผมแต่ว่าพอดีพี่ที่เป็นพ่อค้าตรงนี้อยู่ใกล้ที่สุดนะครับก็เลยมาจับให้นะครับ
ได้ ครับ นี่มันแม่เป็น
ครับก็คงจะ
แล้วปิดประตูนะ
มีกำลังใจนะครับในการเลี้ยงต่อไปนะครับผม หลังจากที่เราได้พูดคุยกับพ่อค้าแล้วนะครับผม
ปิดประตู
มีกำลังใจมี แนวทางนะครับ อย่างน้อยก็มีพ่อค้ามาจับให้แล้วนะครับผม
เดี๋ยวค่อย
ต่อไปถ้ามีก็คง สามารถจำหน่ายได้นะครับ ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนพ่อค้าอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โคราชนะครับ อยู่ที่โคราชก็จะไกลหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่าจำนวนเราได้จำนวนเราถึงนะครับก็สามารถที่จะ แจ้งพ่อค้าได้นะครับ ผมก็จะมาจับได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็คือพยายาม สร้างขยายฝูงนะครับ ขยายฟาร์มนะครับ ให้มีจำนวน เพียงพอกับการจับแต่ละครั้งแต่ละเที่ยวนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ รู้สึกดีใจนะครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะครับผมที่ได้ขายแกะเองนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่มารับชมนะครับผม นะครับมาถ่ายทอดบรรยากาศถ่ายทอดประสบการณ์ให้ชมกันเฉยๆนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ท่านที่มาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แต่ถ้ามีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการ เลี้ยงแกะการขายแกะนะครับการเจาะเลือดแกะนะครับหรือว่าการพ่นยาทุเรียนพวกนี้ก็จะพยายามทำคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าดัง
<laughs> ได้น้ำหนักอายุเกิน
ไม่ต้องวิ่ง
ได้แล้วได้ยัง ให้เขา
ลูกเขาอันนี้ลูกเขา น่าสงสาร เขาน้อยเนื้อ
เนื้อจะแน่นหน้าทางเนื้อจะแน่น
ใช่เขาน้อยอะเนื้อแน่นเหมือนโควิดอะ
แน่นวะ
แปด พอๆกับโควิดโควิดได้19
อ๋อ
ที่เขาอ่ะ จับแล้วนะ จ้า